มาครับ วันนี้ทำเส้นใหญ่ผัดขี้เมาครับ มีนี่เลยครับ กุ้งสดปลาหมึกสดครับพริกแดงจินดาพริกขี้หนูสวนกระเทียมครับใบยี่หร่าเส้นใหญ่ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับพริกกระเทียมโขลกให้ละเอียดครับ ได้ที่แล้วมาตั้งกระทะครับลวกปลาหมึกและกุ้งครับ ลวกก่อนนะครับผัดสดๆเลยมันจะคาวครับแล้วไม่สวยด้วย ลวกพอสุกครับพักไว้ครับตั้งกระทะครับ ใส่พริกกระเทียมของเราลงไป ผัดสักพักให้หอมนะครับทุกคนครับ พริกกระเทียมหอมแล้วบิ๊กจะใส่แครอทพริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีกครับใส่ลงไปผัดเลยครับ แครอทเขาสุกยากนะครับบิ๊กเลยรีบใส่หน่อย แห้งไปครับเติมน้ำเล็กน้อย ผัดต่อให้เครื่องของเราสุกครับ ใส่กุ้งใส่หมึกได้เลยครับ ตามด้วยเส้นใหญ่ ผัดเส้นให้หอมครับทุกคนครับ ผัดจนเส้นเริ่มหอมแล้วครับเรามาปรุงรสชาติกันครับใส่ซอสหอยนางรม ผงปรุงรสครับน้ำตาลทราย ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับ คนผัดให้เข้ากันครับ ปรุงรสได้ที่แล้วครับ ตามด้วยเหล้าจีนครับ แล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่าครับ เหล้าจีนใส่เพิ่มความหอมนะครับผัดฉ่าควรจะใส่เหล้าจีนครับทุกคนครับ ได้ที่แล้วจัดจานกันเลยครับเสร็จเรียบร้อยเส้นใหญ่ผัดขี้เมา